สวัสดีครับ แฟนลูกยางนักตบสาวไทยก็ได้มาวิเคราะห์สาเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยใช้มือเซตถึง สาม คนลุยคัดเลือกโอลิมปิกนะครับ ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ซึ่งจะมีเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ ที่ประเทศโปแลนด์ โดยทีมชาติไทยอยู่สาย ซี ร่วมสายกับโคลัมเบีย เยอรมนี อิตาลี โปแลนด์ สโลวีเนีย เกาหลีใต้ และสหรัฐอเมริกานะครับ โดยจะลงสนามนัดแรกในวันที่ สิบหก กันยายน พบกับเยอรมนี ล่าสุดแฟนวอลเลย์บอลก็ออกมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล ตัดสินใจใช้ชื่อมือเซตถึง สาม คนในรายชื่อก่อนลุยศึกสำคัญนี้ประกอบด้วยพรพันธ์เกิดปราด สิริมามนกิจ และนุสลาต้อมคำ ซึ่งมีคนเห็นด้วยกับเหตุผลดังกล่าวนี้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูและวิเคราะห์สาเหตุกันนะครับว่าทำไมต้องเอามือเซตไปถึง สาม คนในรอบคัดเลือกโอลิมปิกนี้นะครับ คนที่หนึ่งผู้ยังเป็นเซตหลักของทีมใช้เป็นตัวยืนอยู่เสมอนะครับ คนที่สองเอเป็นเบอร์สองคอยลงเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนเกมเมื่อผู้หลุดโดนจับทางได้นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่สามนุชบางคนก็สงสัยแปลกใจว่านุชต้องกลับมาผู้ร่างกายอาจจะไม่ฟิตเหมือนสมัยเมื่อก่อน เนื่องจากว่ายังมีโรคประจำตัว สังเกตคือผู้จะเหนื่อยง่ายเมื่อยืนระยะนานๆ แข่งต่อเนื่องพร้อมเดินทางไกล หลายๆประเทศจับจังหวะการเล่นของทีมได้ ส่วนเอประสบการณ์ต่างแดนยังน้อยนะครับ สังเกตเมื่อเอลงตัวจริงแทนผู้แมตช์ที่ประเทศบราซิล เอเล่นไม่ออกเลยนะครับ สถานการณ์บีบบังคับต้องลงแทนผู้ผู้ร่างกายไม่สมบูรณ์ ในเมื่อคนที่หนึ่งและคนที่สองถ้าเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นโค้ชต้องหาเซตพร้อมใช้งานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสำรองนั่นเอง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวเซตพร้อมใช้งานจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีแค่นุสดาคนเดียวเท่านั้น ในเมื่อเป้าหมายหลักของไทยแลนด์คือโอลิมปิก ทำยังไงจะเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุด ก็คือทีมต้องสมบูรณ์แบบมากที่สุดนั่นเองนะครับเซตคนที่สามจำเป็นต้องสำรองไว้ให้คนที่หนึ่งและคนที่สองในกรณีคับขันนั่นเอง นุชก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมกับโอกาสคัดโอลิมปิกในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับ ในรอบโอลิมปิกในครั้งนี้ว่าทีมสาวไทยนั้นจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ หัวใจหลักของทีมก็คือมือเซตนั่นเองนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ที่จะเอามือเซตตัวสำรองหรือตัวพร้อมใช้งานมากที่สุดไปสำรองไว้นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกมากล่าวกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ